สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่กระติ๊บก็มาสอนอ่านไพ่ความรักกันนะคะ ซึ่งมีหลายคนมักจะมาสอบถามใช่ไหมคะว่าเออเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนรักเรากลับมาหรือเปล่าใช่ไหมคะ เอ่อในหน้าไพ่เหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นหน้าไพ่ที่แบบเดี๋ยวจะแนะนำตัวอย่างคร่าวๆส่วน หน้าไพ่ที่เห็นน้องๆอาจจะเห็นถึงตรงที่ว่า เอ่อสีเขาถลอกปอกเปิกใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่ลายว่าเขาทำเป็นลาย antique แต่อย่างใดนะคะไอการถลอกนี่เกิดจากตรงที่ว่าพี่กระติ๊บใช้งานมามากมายทีเดียวนะคะก็เลยถลอกปอกเปิกกันไปบ้างอ่ะเราไม่เสียเวลากันนะคะเราก็มาดูอย่างเช่น ถ้าถามว่าคนรักเก่าเรากลับมาหรือเปล่าไพ่ใบแรกนะคะอันนี้เขาได้ Devil ใช่ไหมคะใบที่สองเป็น Strength อันนี้ก็ถือว่าชมลายไปด้วยนะคะใบที่สามได้ราชาไม้หัวกลับนะคะส่วนใบที่สี่เนี่ยได้ Tower อันนี้ก็จะง่ายๆเวลาน้องๆหัดดูไพ่สี่ใบก็ดูคำตอบใบสุดท้ายนะคะถ้าได้ Tower ก็คือไม่กลับมานะคะส่วนถ้าเกิดน้องๆมาเปิดถามสามใบพี่กระติ๊บก็ เอ่อไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ถนัดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใคร หัดดูดวงเนี่ย เอ่อเปิดสี่ใบตามสไตล์พี่กระติ๊บดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือจะถนัดกว่านั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เราก็มาดูต่อนะคะอ่ะอย่างเซตนี้ถามว่ากลับมาไหมได้ไพ่ใบแรกนะคะเป็นมหาดเล็กเหรียญนะคะใบที่สองนะคะเป็นราชินีดาบใบที่สามเป็นห้าดาบหัวกลับและใบที่สี่เนี่ย เป็นสี่ถ้วย คือในใบที่สามเนี่ยมันเป็นตำแหน่งความคิดใช่ไหมคะคือเป็นความคิดของเจ้าชะตาเองเจ้าชะตาคิดว่าเขาคงไม่กลับมาหรอกอะไรประมาณนี้ในของจริงก็คือสี่ถ้วยก็คือไม่กลับสี่ถ้วยยังแสดงถึงความอึดอัดใจไม่สบายใจดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่กลับมาเป็นเพราะว่า เขากลับมาแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคบกับเราต่อแล้วเราอึดอัดใจเอ้ยเขาอึดอัดใจอะไรประมาณนั้นแต่น้องๆก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบ เออเราไม่ดีเหรอเราเลวเหรอเขาถึงอึดอัดใจคือต้องบอกว่าในเรื่องของการคบหากันเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ในช่วงตอนที่เราเปิดว่าเขาจะกลับมาไหมแล้วอารมณ์เขาเป็นยังไงเนี่ยเราอย่าไปถือสาแบบเป็นสาระสำคัญมากนะคะเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเปิดเข้าไปดูตอนช่วงโมเมนต์ณช่วงเวลานั้นๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเรียกว่าเป็นยามก็ได้ดังนั้น ผู้ที่หัดศึกษาไพ่ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่า เราเจอว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเราเป็นโมเมนต์ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปถือสาเป็นสาระแล้วก็แบบไปโกรธว่าแบบเอ้ยทำไมมองฉันอย่างนั้นฉันเลวเหรอนู่นนี่นั่นคือมนุษย์อะค่ะคนเรามันก็มีสิทธิ์คิดดีคิดไม่ดีใช่ไหมคะเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดกับเราในบางเรื่องแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนเลวเนาะอ่ะโอเคมาต่อ มาต่ออันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งใช่ไหมคะ เซตนี้ก็จะเป็นใบแรกนะคะ ถามคำถามเดิมเหมือนกัน ถามว่าจะได้กลับมาคบกันไหม ใบแรกนะคะ เป็นราชาถ้วย ใบที่สองเป็นหกถ้วยนะคะ ใบที่สามเนี่ย เอ่อ เป็นหกไม้ ใบที่สี่เป็นห้าถ้วย อันนี้หัวตั้งทั้งหมด ดังนั้นจะเห็นถึงตรงที่ว่าได้ห้าถ้วย ห้าถ้วย หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่กลับมาใช่ไหมคะ ห้าถ้วยในที่นี้เนี่ย พี่กระติ๊บให้ความหมายไว้เลยว่าจะอยู่ตรงกลางระหว่างคนรักเก่ากับคนรักใหม่ ก็คือหมายถึงว่าระหว่างเรากับใครอีกคนหนึ่ง นั่นแสดงว่าเขาอาจจะเลือกอยู่ว่าเขาจะเลือกที่จะกลับมาหาเราหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูว่า เอ่อ เรา เราคิดจะคอยไหม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขากลับมานั่นก็คือหมายถึงว่าเขาก็ยังเปรียบเทียบเรากับคนอื่นอยู่นะคะ ราชาถ้วยเนี่ยก็จะแสดงถึงตัวคนรักเก่าของเราใช่ไหมคะ หกถ้วยก็เป็นตำแหน่ง หกถ้วยใบนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ เอ่อ ปัญหาสิ่งที่คิดคาใจอยู่ ก็คือเจ้าชะตาคิดคาใจว่าแบบ จะกลับมาไหม หกไม้ในอนาคตเนี่ย เขาก็คือมีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ มาแล้วมัน มันจะดีไหม มันจะใช้เวลานานไหม แต่ในของจริงเนี่ยมันขึ้นว่าเขามา แต่มาแล้วก็ยังแบบเปรียบเทียบกับอีกคนนึง อะไรประมาณนั้น เอ้ย มาดูอีกเซตหนึ่ง มาดูอีกเซตหนึ่ง อ่า เซตนี้ เซตนี้เนี่ย บางคนบอกว่าได้ไพ่จัสติกอ่านยากใช่ไหมคะ ใบแรกนะคะ หนึ่งไม้หัวกลับก็เป็นความกดดันเนาะ ใบที่สองเนี่ย สามถ้วยก็คือแบบหมายถึงปัญหาก็คือแบบคนรักเก่าจะมาไหม หรือฉันจะไปหาคนใหม่เลยถึงจะดี ใบที่สาม หนึ่งถ้วยก็คือเป็นยังไงคะ เขาก็มองว่า อืม น่าจะหารักใหม่นะ คือหมายถึงเจ้าชะตาเริ่มคิดแล้วหารักใหม่ดีกว่าไม่อยากรอคนเก่า ทีนี้พอจัสติกเนี่ย อืม ถามว่าคนรักเก่าจะมาไหม จัสติกเนี่ย พี่กระติ๊บจะสอนให้ว่ามันมีความหมายว่าแปลว่าเพื่อน ดังนั้นถ้าเกิดคนรักเก่ากลับมา คือกลับมาเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าในบางคนบอกว่าเพื่อนมีเยอะแล้ว อุ๊ย ขอโทษ ถ้าบางคนบอกว่าเพื่อนมีเยอะแล้วไม่อยากมี ดังนั้นก็ เอ่อ เราก็หารักใหม่ดีกว่า มันก็จะไปตรงกับอนา ตำแหน่ง ตำแหน่งความคิดของเจ้าชะตา ซึ่งเจ้า เจ้าชะตาคิดว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง คือเจ้าชะตาคิดว่าอนาคตเนี่ยฉันน่าจะหารักใหม่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนรักเก่าก็กลับมาเป็นเพื่อน ดังนั้นก็หารักใหม่ก็น่าจะดีที่สุดใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ครบทุกใบนะคะ แต่หวังว่าน้องๆก็น่าจะได้รับความรู้นะคะ ได้รับความรู้ความเข้าใจกันไปประมาณหนึ่งนะคะ ใครสอบถามไพ่ลองเปิดสไตล์พี่กระติ๊บดูนะคะ มันไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่อย่างที่แบบเปิดสามใบมาเนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่พี่กระติ๊บดูนะคะ ดังนั้นพี่กระติ๊บก็จะ เอ่อ ไม่สามารถให้คำแนะนำได้ ถ้าเกิดแบบใครดูไพ่เนี่ย เอ่อ ก็ดูแบบสี่ใบนะคะ ก็พอยังจะให้คำแนะนำกันได้ สามใบไม่ให้คำแนะนำ หรือแบบบางที เอ่อ ไป ไปหัดเปิดอะไรจาก จากที่ไหนมา ซึ่งแบบบางทีมันไม่ใช่สไตล์ที่พี่ kratibnoi ชำนาญนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ให้คำแนะนำ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นการถามดวงมาเฉยๆเนี่ย ก็รอทุกวันเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เราดูตอบไพ่กันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ